สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ซึ่งจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาระหว่างวันที่ 6 ถึง 21 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งในงานนี้น้องๆนักเรียนจากกลุ่มโรงเรียนในจังหวัดนราธิวาสได้เข้าชมบรรยากาศในงานด้วยครับ โครงการทัศนศึกษานิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้เห็นความสำคัญในการนำเยาวชนในพื้นที่เข้ามาเสริมสร้างความรู้ และปลูกฝังกระบวนการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ทำให้เยาวชนมีเหตุผลในการตัดสินใจด้านต่างๆในชีวิตประจำวัน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด และร่วมชื่นชมพระอัจฉริยภาพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และพระปรีชาสามารถหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆในการที่ได้พบได้เห็นสิ่งที่ แปลกจากในภูมิภาคของเขา แล้วก็ประกอบกับการมาในคราวนี้เนี่ยเราได้ นำเอาน้องๆที่เป็นไทยพุทธน้องๆที่เป็นไทยมุสลิมมา เที่ยวร่วมกันมาคือจริงๆแล้วเราต้องการให้น้องๆเขาเนี่ยจูงมือกันเพื่อที่จะให้เขาได้เกิดความรู้สึกว่าในพื้นที่ที่ ในจังหวัดนราธิวาสของเขาที่มีวัฒนธรรมที่ มีหลายวัฒนธรรมแต่ในหลายวัฒนธรรมนั้นสามารถที่จะ อยู่ร่วมกันได้ เมื่อเข้ามาต่างถิ่นแต่ว่าเข้ามาจากภูมิภาคเดียวกันเขาก็จูงมือกันไปเที่ยวจูงมือกันไปหาความรู้ในส่วนที่เราได้พามาก็จะเกิดประโยชน์ต่อตัวเขาและการที่เขาได้มาเห็นประสบการณ์ในกรุงเทพ เขาก็จะสามารถที่นำประสบการณ์ตรงของเขาเนี่ยเอาไปเล่าสู่ให้กับ พ่อแม่พี่น้องหรือเล่าสู่ให้กับน้องๆของเขาที่ในชั้นต่ำๆกว่าได้เรียนรู้ถึงได้รู้ถึงว่าในส่วนที่เขาได้พบได้เห็นมาก็จะเป็นประโยชน์ประการหนึ่งแล้วก็ในส่วนหนึ่งการที่เขามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแม้ว่าจะเป็นในห้วงสั้นๆแต่ในห้วงสั้นๆเนี่ย การกินนอนร่วมกันการได้พูดได้คุยได้อะไรกันก็จะเกิดความแน่นแฟ้นเกิดความสามัคคีกลมเกลียวเขาก็จะเอาความสามัคคีกลมเกลียวเนี่ย